สวัสดีครับ คลิปนี้นะฮะน้องกล้วยจะพามาดู Isuzu MU-X ฮะตัว 2.5 นะฮะตัวนี้เป็นตัวขับ 2 นะฮะปี 2015 เปิดตัวแค่ 679,000 ครับ สภาพสวยมากๆเลย 99%เลย เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันครับ เป็นไงครับ เป็นไงครับ ดูสภาพแค่ 600,000 กว่า ดูสภาพเป็นไงฮะ ป้ายแดงชัดๆเลย 99%เลย เป็นไงฮะ 99%เลย 99%เลยฮะ ดูรอบคันไปก่อนนะฮะ 99%เลยน้องกล้วยบอกให้เลย 99%เลย เป็นไงครับ 99%เลย สวยมากๆเลยครับ สวยมากๆเลย ครับผม สวยจริงๆเลยฮะ สวยจริงๆ แค่600,000กว่า จับต้องได้ไหมคันนี้ไมล์แค่แสนโลนะแสนกว่าโลนะฮะไมล์แค่แสนกว่าโลนะฮะกล้วยบอกไว้เลยไมล์แค่แสนกว่าโลฮะ เดี๋ยวน้องกล้วยพาเข้าไปดูข้างในฮะ เป็นไงครับ เป็นไงครับ ดูเบาะเป็นไง สะอาดมากเลย เหมือนไม่เคยใช้งานเลย เหมือนไม่เคยใช้งานเลย เป็นไงครับ 99% เลย 99% เลย เป็นไงฮะ 99% เลย เป็นไงครับ น้องกล้วยพาไปดูห้องคนขับครับ เป็นไงฮะ สภาพ 99% เลย แทบไม่มีร่องรอยการใช้งานเลย เป็นไงฮะ รถดีมากๆเลย รถดีมากๆเลย เดี๋ยวกล้วยพาไปฟังเสียงเครื่องยนต์พร้อมกันครับ แอร์เย็นฉ่ำๆเลย แอร์เย็นฉ่ำๆเลยกับเลขไมล์แค่แสนกว่าโลนะฮะ เลขไมล์แค่แสนกว่าโล ไม่มีโกหก ไม่มีหมกเม็ดนะครับ ออปชั่นครบครับ ออปชั่นครบ ไมล์แค่แสนกว่าโล ไปฟังเสียงเครื่องยนต์พร้อมกันครับ เป็นไงครับ เครื่องยนต์นิ่งๆเลย นิ่งๆเงียบๆเลย เป็นไงฮะ เป็นไงครับ โชว์เลย โชว์ความแน่นของเครื่องเลย เป็นไงฮะ ถ้าเครื่องหลวมนี่ควันออกเลยนะฮะ เป็นไงครับกับราคาแค่นี้ จับต้องได้ไหมเอ่ย จับต้องได้ไหมเอ่ย เหมือนที่กล้วยบอกทุกคลิปนะฮะ เหมือนที่กล้วยบอกทุกคลิปนะฮะ รถดี มีคุณภาพ warranty เครื่องเกียร์ ดอกเบี้ยถูกที่สุด เริ่มต้นแค่ 2.59 2.59 ทุกอย่างต้องเป็นไปตามความจริงนะครับ ทุกอย่างต้องเป็นไปตามความจริงนะฮะ เรามีรถมากมายกว่า 300 คัน กว่า 3 สาขา ติดต่อได้ทุกช่องทางครับ Facebook Line YouTube หรือเบอร์โทรส่วนตัวสำหรับคลิปนี้กล้วย สวัสดีครับ